สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและกับเพื่อนๆทุกคนนะครับเด้อ มาพ้อกันอีกแล้วทั้งช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตรสำหรับท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ก็สิมีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรเด้อพี่น้องเด้อทั้งอำเภอวานรเพิ่นมาเอาหญ้าไปปลูกพี่น้อง ก็จังมาค่อยติดตามชมไปนำกันนะครับเด้อ
นัดแล้วนัดอีกเนาะพี่เนาะ
สวัสดีครับมาทางใดเนาะ
มาจากวานอนค่ะ
วานอนติ เขาเลี้ยงหยังเนาะ
บ่ทันได้เลี้ยงนะว่าสิปลูกหญ้าว่าจะเลี้ยง้วัว
โอ ปลูกหญ้าไปก่อนเนาะ
จ้ะ
ต้องหาหญ้าก่อนเนาะ
ว่าอัน ว่าสิอันปลูกไว้ก่อนเนาะช่วงนี้มันเป็นโรคเนาะ
ครับครับครับ
ก็พอดี 2 เดือนพนาเทื่อได้อันที่หนูทักมาหาพี่นะว่าอันอยากเลี้ยงงัวลาด
ครับ
งัวอันงัวไทยกลางบ้านเฮานะ
งัวพื้นบ้านเขาเนาะ
จ้ะ มีงบบ่หลายว่ามีอยู่200,000
เฮ้ย200,000ก็พอแล้วงัวหน่อย
ถ้าซื้อ
ที่เฮาหลายบ่ที่เฮา
ที่4 ไร่
โอ้พออยู่4 ไร่ก็พอ
ที่ปลูกหญ้าสัก3 ไร่นะ
เฮาไปปลูกซะก่อนเฮาจะขยายเอา
แม่
แต่ว่าก็มีน้ำอยู่เนาะ
มีอยู่เด้เฮ็ดคลอง
นี่
คล้ายๆอันพวกหนองนาน่ะนะ
โอ้ยามแล้งก็บ่ขาด
บ่ค่ะ
เฮาอยู่ในโตเอามานอนเลยบ่หรืออยู่
อยู่ในตัวว่านอนแต่อันออกไปซื้อที่อยู่อัน ห่างๆจากบ้านไปอยู่ประมาณ2-3 โล
แต่ว่างัวยังหันน่ะมีเนาะหันน่ะซื้องัวเนาะ
งัวท่านได้มีเฮ็ดคอกเรียบร้อยเด้
เดี๋ยว บ่เดี๋ยวโลกเดี๋ยวรอโลกมันซาอันซาจักหน่อยจังซื้อมา
มีงัวทางไหนฮะอันเป็นตาพ่อฟังในไทยกลางบ้านเฮา
ช่วงนี้ก็ ถ้าเป็นงัวไทยกลางงัวพวกอันนั้นมันอยู่แถวบ้านโนนแพงนี่หลาย
บ่
ถ้าเราไปซื้อตามคอกมันน่าสิเป็นงัวปล่อย
ประมาณต่ำๆเพิ่นเท่าใดล่ะฮะ
20,000 30,000นี่ล่ะงัว
สูงเติบได้145ขึ้น
ถ้าเป็นงัว
ซ้ำงัวเจ้านี่งัวหยังนี่
อันนี้เป็นงัวกลางแล้วเด้นี่
บ่
ออกกลางๆแล้วเป็นงัวลูกผสม ถ้าเป็นงัว แบบพื้นบ้านเฮามันสิบ่สูงเด้
งัวเจ้าก็อ้วนดี <laughs> นี่มันกินหยังกินแต่หญ้านี่บ่
<laughs> มันก็กินนี่แหละกินหญ้าอันนี้แหละนี่แหละกินหญ้านี่ก็หญ้านี่เปียแน่
เอองัวบ้านอันเป็นตาย้านเนาะที่เจ้าไปถ่าย
ครับบ้านเรืองัวเพิ่นก็งามอยู่เด้
มันบ่เอามาทามันบ่ฮึ
ผู้เฒ่าเพิ่นนั่นรักษาเพิ่นโลดจักจั่งใดบุนี่
เป็นแผลใหญ่ๆนะเป็นตาย้านเนาะมีโตนซาดมันเนาะ
ครับเป็นตาย้าน ทางบ้านเป็นบ่
บ้านบ่ค่อยเป็นปานใด
อ๋อ
แต่ก็บ่ค่อยได้ยินข่าวว่าเขาเจ้าเป็นนะ
เขาเจ้าเลี้ยงควายก็หลายบ่ในบ้าน
ก็บ่ปานใดดอกเพราะว่ามันอยู่ในอำเภอเนาะ
เต็มรถพี่น้อง300กว่าโลพี่น้อง คันหนึ่ง ได้ซ้ำนี่แหละพี่น้องคันหนึ่ง ก็ถือว่าพ่อ ไร่หนึ่งนี่พ่อด้วยพี่น้องเด้อซ้ำนี่ พันเขาก็ใส่ซ้ำนี่แหละพี่น้อง บริเวณตัดก็ยังเหลืออีกฝั่งนึงยังเหลืออีกเจ้าหนึ่งพี่น้อง นี่ก็ที่ได้เจ้างามๆเต็มรถสวดไปแล้วพี่น้องนี่ เจ้านี่ เหลือฝั่งนั้นอยู่บ่หลายพี่น้องฝั่งนั้นเหลือบ่หลาย สำหรับมื้อนี้ก็มาจากบ้านนอนพี่น้อง มาแต่บ้านนอน เพิ่นก็มือใหม่คือกันพี่น้องเพิ่นปลูกหญ้าซะก่อน จังอาจสิได้ซื้องัวมา สำหรับผู้ใดสิอยากเลี้ยงงัวก็จะพาซื้องัวเด้อพี่น้องเด้อช่วงนั้นเป็นโรคอยู่ ปลูกหญ้าไว้ก่อน ปลูกหญ้าแล้วแล้วก็ได้หญ้าไว้เรียบร้อยโรคมัน จางจักหน่อยจังซื้องัวมาลงพี่น้อง
ขั้นนะคะพี่
ครับครับผ่านไปบ้านแล้วมีปัญหาหยังก็โทรปรึกษา
ค่ะ
เกิดบ่เกิดก็ได้
ค่ะ
ใส่น้ำนั่นล่ะ
ใส่น้ำทาแล้วทั้งบ้านไปนะคะวันนี้
ครับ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 ไปฮอดในบ้านเลยครับครับครับขอบคุณหลายๆ
ค่ะ นี่ พักตบทางเข้ามาน่ะก็เจ้าปลูกบ่
อะไร
พักตบทางเข้ามาน่ะเอาได้อยู่บ่
ได้เอาเลย
เดี๋ยวไปปล่อยน้องสา
ครับครับครับ